สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนำตีค่ะ หมูตุ๋นนะคะ กระดูกหมูอ่อนเนาะค่ะเนาะ ชามใหญ่ๆ ค่ะ ผักกับเฮาก็มีนะคะ มาจ้า มากินกันแซ่บๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อหมูตุ๋นนำตีค่ะ ดูกหมูอ่อนเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆ จ้า ตีปรุงเรียบร้อยนะคะ มื้อนี้ตีใส่เส้น เหมือนเส้นร่อนเลยค่ะ เนาะ เส้นแบบนี้ค่ะ ปรุงเรียบร้อยจ้า เดี๋ยวมาชิมกันเนาะว่ามันจะแซ่บบ่ ตีตุ๋นนะคะ ตุ๋นใส่วิธีตุ๋นเอาตั้งแต่เมื่อวานละค่ะ เนื้อเน้นๆ จ้ะ ชามบักใหญ่พี่น้อง เมนูนี้นั่นโดนๆ กินค่ะ เมนูนี้บ่ได้กินดู จ้ะ ผักก็ผักจากสวนของเฮาเองค่ะ มีคะน้าแล้วก็มีกวางตุ้งเนาะค่ะเนาะ ที่ว่าตีใส่เส้นหน่อยๆ คือเส้นคือหลายแท้บุค่ะ พอดีเป๊ะ แซ่บ แซ่บมากค่ะพี่น้อง ว้าว เป็นตาแซ่บคัก มาจ้ะ มากินกันค่ะ แสง สุดยอด ผักแกล้มกับมีสลัดค่ะ ผักสลัดของเฮาเนาะค่ะเนาะ วางไว้นี่ มาค่ะพี่น้อง มา มา เนื้อตุ๋นเปื่อยๆ เลยค่ะ
Mama.
ครับลูก
I want. I want.
เหรอ เด็กน้อยกินแล้วเด้อค่ะ เด็กๆ กินแล้ว เมนูของเพิ่นเองค่ะ แซ่บมากค่ะพี่น้องจ้า อากาศครึ้มๆ เหมือนฝนจะตก กินฮ้อนๆ นะคะเนาะ เส้นค่ะ นุ่ม เปื่อยในปากเลยค่ะ แทบบ่ต้องเคี้ยวพี่น้อง นุ่มไปเลย เลี้ยงลูกไปนำ เฮ็ดกับข้าวกินไปนำค่ะ ตุนไว้แต่ว่าน เทิงเข้าสวนเฮ็ดแปลงผักค่ะ แซ่บมากพี่น้อง อยู่ต่างแดนต้องเฮ็ดกินเองค่ะ อยากกินหยังเฮ็ดกินเองพี่น้อง หาซื้อกินบ่ได้คือบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ กล้องตั้งไกลบ่คะ เห็นมันตีบ่พี่น้อง แต่ว่ามันเป็นมัวๆ เนาะ ขออนุญาตบาดคำนะคะพี่น้อง เมื่อกี้ตัวน้อยเพิ่นอยากเข้าห้องน้ำค่ะ แม่ก็เลยเคิกแสบเลยทีนี้ <laughs> จังซี้แล้วค่ะ มีลูกน้อย
Excited to bring you this dentist playset. This set has actual flowing water we can install. There's also lights and movement. This has 47 pieces we can play with. Let's do it!
แซ่บค่ะ มามา เมนูนี้หาซื้อกินไสก็บ่ได้ค่ะ เพราะเป็นเมนูที่ของเฮ็ดเองพี่น้อง รสชาติตามใจที่เจ้าของมักเลยค่ะ
Let's get organized and set everything up. Here's the dentist chair. Let's add a sink.
เนื้อเปื่อยแบบยุ่ยๆๆๆๆๆ แซ่บค่ะ
Light fixture.
อากาศบ่ดีจักหน่อย เป็นหวัดค่ะ
Let's fill up the sink with water. It'll drain down into the tank and then we can pump it back up. Check it out. You can recline the seat like this.
เป็นจั่งใดแน่เนาะค่ะพี่น้อง สบายดีกันเนาะค่ะเนาะ ตีกะ ถ้าไปยายบ่อยู่ก็จะจั่งซี้ล่ะค่ะ เข้าสวนเลี้ยงลูก เฮ็ดกับข้าวกิน เป็นอิหยังแบบว่า สบายๆ เนาะค่ะ
For the tools, we have a stethoscope.
พ่อใหญ่มาก็จะได้ไปไกลแน่ ไปหั้นมานี่เนาะค่ะ
Lights up and makes sounds.
ก็ว่าเจ้าของขับรถบ่เป็นพี่น้องเนาะ ต้องรอลาวค่ะ
This is a knee hammer. Here's a syringe. We have three bottles of medicine. Three pills. Each of these open up like this. Here's an ice pack. This is a bar of soap.
ขอบคุณพี่น้องเฮานะคะ ทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เนาะค่ะเนาะ
Smiling teeth. A water cup. A tooth drill.
ลงคลิปใดไปพี่น้องก็มาเบิ่งให้คือเก่าเนาะค่ะ
An exam mirror. A floss pick.
สำหรับ FC เก็บเห็ด เฮาค่อยไปเก็บเห็ดนำกันเนาะพี่น้องเนาะ รอพ่อใหญ่กลับมาก่อนค่ะ
We also get a pair of glasses, a badge.
ช่วงนี้ก็ชวนพี่น้องมากินซะก่อนค่ะ
Brush our teeth with baby Hippo. It says, "Rinse out your mouth and then put your toothbrush in its original place." All done! Whoops, we're going backwards with the steps. So just remember to switch them when you're actually brushing. Number 3 says, "Don't forget to clean your tongue too."
Number two says reach back to the molars on each side. Number one is brush your top teeth and your bottom teeth. And remember the 3-3-3 rule. Brush your teeth three times a day and get 3 minutes of eating every 3 minutes. Check out this medical monitor. Makes all sorts familiar with everything, let's see our first patient.
ที่ตุนไว้หลายเติบค่ะ ตุนไว้เพื่อเด็กน้อยนำ แล้วก็
Hi, everyone.
ตุนไว้ยามเจ้าของอยากกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ เอาไปแช่ฟรีซไว้นะคะ น้ำซุปมันเนาะ ยามเราอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็แค่เอามาอุ่นนะคะ
Let's first do
บ่ต้องเฮ็ดดูพี่น้อง เฮ็ดเทื่อเดียวแล้วเลยค่ะ หมดแล้วเราก็เฮ็ดใหม่ ยามเราอยาก
Shopping. There's so much cool stuff. Let's go to the grocery section first. Oh, there's the toy section. Can we go? Can we go, please, please, please? I'll tell you what, we can stop by there once we're done with all of our errands, okay? Okay. Help me, help me. Oh, there's eggs.
เพราะอยู่นี่เครื่องมันหายากค่ะ แต่เราเฮ็ดเทื่อนึงเราก็เฮ็ดเก็บไว้กิน แช่ฟรีซไว้เลยค่ะ
Why do you need this? We need to pick up some stuff for the barbecue. Like salsa. This one's spicy flavor. And some mustard. And of course we need hot dogs. Yay! Are we done now? We got lots of stuff already.
ผักกำลังงามค่ะพี่น้อง อยากกินนั่นกินนี่
So many snacks. Yep, we need some
บักเขือกำลังจะ บักเขืออัน
You love these.
อิหยังก็ค่ะ
I know you love
บักเขือเปาะกำลังติดหมาก สามสี่หมากก็จะใหญ่แล้วค่ะ ก็จะได้เก็บแล้วพี่น้อง
Some toasted pockets.
งามงาม
And the last thing we need for this aisle is some potato chips. Yay! So we done now? Nope, not yet. We have to go over to the produce department. Aw, man. Sky don't want any veggies. That's fine because we're not getting veggies anyway. We need a banana. A watermelon. And lastly, some corn. You said last. So is it time to go to toys now? Yep, we're all done with our errands. Let's go check out those toys. Yay! Sky's so happy. Let's go. Here we are. Wow, so many toys. What to pick, what to pick? A cupcake toy.
ปีหน้ามีแพลนสิเฮ็ดแปลงผักใหม่ให้งามๆพี่น้อง เฮ็ดแล้วก็เฮ็ดเฮามีที่นงที่นั่งกินนะคะเนาะ ปีหน้าจะเน้นพวกแปลงผักหลากหลายค่ะ ทำให้อากาศมันดีพี่น้อง
And LOL little sister.
ปีนี้บ้านตีบ่ค่อยมีทากค่ะ ทุกปีทากหลาย ปีนี้บ่ค่อยมีทาก แต่ว่ามีหนอน มีแมงบงพี่น้อง
Our cart is getting pretty full. Time to go check out.
ก็ต้องซื้อผ้า ซื้อผ้ามากันเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่อยากให้มันมีแมง แต่บ่เป็นหยังหรอกค่ะ มันธรรมชาติพี่น้อง เฮาบ่ได้เฮ็ด บ่ได้ฉีดยงฉีดยาเนาะค่ะ เฮาปลูกกินเองเนาะ ส่วนมากจะเน้นเป็นผักของเมืองเพิ่นเนาะค่ะ ประเทศเพิ่นเนาะ มันจะทนกับสภาพอากาศค่ะ เป็นผักไทย มันทนหนาวบ่ค่อยได้ค่ะพี่น้อง บ้านตีมันหนาว อากาศก็บ่คงที่ค่ะ บางเทื่อก็ร้อนจัด บางเทื่อก็หนาวจัดจั่งซี้ค่ะ จั่งยามมื้อเช้านี่ร้อน แต่ว่ายามกลางคืนอากาศเย็นจั่งซี้ค่ะ บางเทื่อผักมันก็ช็อกเนาะค่ะ ถ้าเกิดว่าเฮามีกรีนเฮาส์ เฮาก็สามารถปลูกได้หลากหลายเลยค่ะ ผักไทยเนาะ จ้ะพี่น้อง คลิปนี้ตีกับพาพี่น้องมากินส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวตีขอไปกินหลังไมค์ค่ะ คลิปนี้มันจะยาวเกินไปแล้วค่ะเนาะ ตีขอตัวก่อนนะคะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์คือเก่าค่ะ คลิปนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ